กินกับบ้านกับเมือง
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ
มันไม่ใช่ เราก็เป็นญาติธรรมแล้วก็เป็นสายบุญคือกัน
อันพ่อมาทางเลอค่ะพ่อมาบ้านเลอค่ะนี่
มาจากบ้านดงอีดอย ตำบลแพทย์
อ๋อ
อำเภอคำตากล้า ใกล้ๆกันกับบ้านวังเยี่ยมนี่แหละ
จังหวัดสกลนคร
บ้านในพลนี่แหละ
อ๋อใกล้กัน
ผ่านมานี่น่ะ ผ่านมาบ้านวังเยี่ยม
บ่
แต่เรา สัมพันธไมตรีเป็นเขยเป็นสะใภ้เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็มาเอาลูกสะใภ้บ้านวังเยี่ยมอยู่
อ๋อ
เอาลูกสะใภ้อันลูกไผค่ะ
อ๋อ
ลูกไอ้คนชื่ออะไรนะที่เลาะทุ่งนานะ
อืม
นางอย่างที่ไปเรียนหนังสือ ตอนนี้คู่แรกเรียนหนังสือคู่ที่สองกับเขาเอากันอยู่ที่กรุงเทพ
อืมอืมลูกยายปานบ่
น่ะ
เออ
โอ
ลูกสาวจอย
นั่นแหละพ่อ้เนี่ยเป็นคนมาขอมาแต่งมาอะไรให้เขา
บ่
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยสัมพันธไมตรี
เอาภาษาก็อยู่บ้านวังเยี่ยมเนาะ
คุยกันกับไอ้อ้ายลุงพลเนี่ยคนอย่างก่อนลุงอะไรชื่ออะไรสิไอ้ลุงพลน่ะคุยกันไอ้พลก็มาอยู่นี่แหละแต่พ่อเนี่ยไม่เคยมาเห็นที่นี่
อ้ายลุงพลผู้ใดคะ
อืม
ไม่เคยมาเห็นที่นี่ที่ไอ้
ตาตาน่ะมื้อนี้น่ะมาหาลุงกับป้ามาหาลุงจ้าจุดประสงค์ว่าสิมาอั่น
ครับ สัมพันธไมตรี
อ๋อ
เพื่ออยากเชิญวันนั้นเชิญไอ้ลุงพลกับป้าแตน ไปโชว์ตัว เพราะว่าบุญพระเวสสันดรชาวบ้านเขาจ้างหมอลำ 50,000ชาว
โอ้
อ๋อ
บ้านจ้างเอง พ่อไม่ได้จ้างชาวบ้านเขาจ้างเองและทีนี้อยากให้ลุงพลกับป้าแตนเนี่ยไปโชว์ตัวร่วมทำบุญกับเฮา
อ๋อ จ้า
จ้า
แต่วัตถุประสงค์ที่ทำบุญพระเวสครั้งนี้เพื่ออยากซ่อม
อ๋อมาเซอ
ศาลาการประเรียนมันรั่ว หลังคามันรั่วงบประมาณตั้งไว้50,000
จ้า
บาท
โอ
จ้า
แต่ทางนี้ว่า
้
งบประมาณคงไม่เยอะ
อืม
คงจะพอ ช่วยเหลือเจือจุนกันได้
อ่า
จ้า
ก็ไม่ว่าพ่อก็ไม่ว่าแต่ขอตัวไอ้พลกับป้าแตนนะ
อืม โอ
ไปสัม
<laughs>
้
พันธ์ไมตรีเป็นพี่เป็นน้องกัน
อ่า
ถ้าเราอนาคตข้างหน้าเรามีการมีงานเรามีอะไร เราช่วยกัน
เดี๋ยวก็ได้
เพื่อ
จ้า
โอ้
พัฒนา
โอ
ชุม้ชนในเขตจังหวัดอำเภอเราเนี่ย
ไม่
โอ
ให้มันดี้ขึ้น
มา ไม่ได้นัดหมายนะคะก็เลย
ครับ
มาไม่ได้มา
มาเจอลุงกับป้าเนาะ
แต่บังเอิญพ่อมาวันนี้ไม่ได้นัดหมาย
จ้า
โอ
คิด้ว่าลุงพลเนี่ยจะอยู่ตลอด
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืม
นั่นแหละนั่นแหละเนี่ยนะมันสมองพ่อมันตื้อตัวนี้แหละ
ลุงก็มีธุระไปอยู่ตลอดแหล้วค่ะ
เออใช่พ่อเข้าใจอยู่
จ้า
จ้ะบ้านอันนี้ไม่ได้ไกลจากบ้านบางเยี่ยมเนาะบ้านเจ้านะ
เพราะว่าแก บ่ ได้ไกลครับบ่ได้ไกลจาก
โอ
บ้าน
วังเยี่ยมก็ไป
้
หาบ้านไหน อะไร เลยบรรนุนทับสร้างสามเสียนก็ไปบ้านแพทย์
ประมาณกี่กิโลเอง
บ้านแพทย์บ้านตาดบ้านตาดสามแยกลงที่ดอยโลด
โอ้ โอ
เนี่ยใกล้ๆกันทางระยะป้ระมาณ10 กิโล
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไว้เราก็เที่ยวไปเฮ็ดนาอยู่ดงอีดอย
อ๋อ
บ้านนี้คนบ้านนกอีดอย
นาเรา
บ่
ก็ชื่อสวัย
โอ
อ้ายของ
เพราะว่า
้
กัน
ลูกสาวเพิ่นก็มาเอาผัวที่บ้านอันหัวน้ำเที่ยงอยู่ครับ
โอ
พ่อซื้อ้ไว้เองครับ
บ่
จะรู้นะ
ฮะ
อืม
ไปสู่กันจะรู้
ที่นี่เราคุยกันเนี่ยในฐานะว่าเราเป็นคนอำเภอใกล้กัน
บ่ไอ้ ไว้เบี้ยอยู่มา เออไว้โค้งกับปัญญาก็มาเอาผัวอยู่นี่
จ้ะ
บ้านใกล้กันและกับจังหวัดเดียวกัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยอยากมีการประชาสัมพันธ์มีการอยากไม่ใช่ว่าเราจะกระตือรือร้นไหนไปหา แบบที่ว่าทางผิด ด้านสังคมทางผิดในด้าน ต่างๆ
อ๋อจ้าเป็นสายบุญสายบุญ
แต่เราคุยกันในสายบุญ
จ้าเบาะบุญเดียว
ทางนั้นกับญาติธรรมทางนี้กับญาติธรรม
จ้าญาติธรรมทำบุญ
แต่ญาติธรรมเรานี่มันไม่ใช่ว่าไปปลูกปั้นอะไรขึ้นมาให้คนได้เสื่อมเสีย
ทำเอศาลาเนาะศาลาโหเนาะค่ะ
ครับ ทางนี้มีความเชื่อ
หลังคา
อ๋อ
ในด้านจิตวิญญาณทางนั้นมีการก่อสร้าง ในฐานะประโยชน์ของวัด
จ้า
วาศาสนาเพื่อช่วยครูบาอาจารย์ มันมีสองที่ที่หนึ่งคือศาลาที่สองคือพระประธาน องค์ใหญ่พระทันใจหลวงพ่อทันใจแต่ สร้างมาได้10 ปี
ครับ
อยากจะมุงให้เพิ่
อืม
มุงหลังคาครับ
นนะหมายความว่าฝนตกว่าอะไรเที่ยวทาสีอยู่ตลอดมันก็เปลืองบ้านี่ถ้ามุงหลังคา
อ๋ออ๋อ
จ้ะแม่นแดดเนาะ
เนี่ยอาจจะได้อยู่ทนทาน
โอ
ครับ
จ้ะมันก็อันนั้น
ก็
้เอ
ไว้
เลยเอาเจ้าวาดเพิ่นมานำ
ศาลา อ๋อ
ค่ะ
อันนั้นก็คงบ่หลายงบประมาณหมื่นสองหมื่นไปก็ช่วยกันไปตาม
ค่ะ
จ้า
อืม
มีตามเกิดไม่ต้องว่าเป็นล้านเป็นแสนไม่ต้อง
โอ้ยบ่หลายปาน
จ้า
จ้า
นั้นครับ
เอาแค่ว่าเท่าที่เราทำได้
จ้ะบ่ยากดอกลุงป้า
อ๋อได้อยู่
ครับ
เพิ่นก็ซอยอันทุกคนล่ะค่ะ
ดอกจ้าใส่
นี่แหละที่ผมมาวันนี้ก็มาเพื่ออยากมาทำความเข้าใจ
ที่มา จ้า
กับพวกเราทั้งหมดนะ
จ้าจ้า
จ้า
อ๋อ
ถือว่าพวกเรา เกิดมาในชาตินี้เพื่อสร้างคุณงามความดีต่อสังคมต่อชาติบ้านเมือง
จ้า
ไม่ได้ไปทำคิดคดทรยศต่อใครไม่ว่าญาติพี่น้องก็ตาม ให้เข้าใจด้วยผมเข้าใจไอ้พลนะ
อืม
จ้า
แต่พลนะคุยกันนั้นไอ้พลก็เข้าใจผม หมอเป็นอย่างพ่อเราทำดีไปเถอะ
อ๋อ
แต่มันมีแต่ด้วยว่า
จ้า
มีคนรักก็ต้องมีคนชังนะพ่อ พ่อเข้าใจ
แม่น
จ้า
แม่น
คนเนื้อพ่อเข้าใจในจุดนั้นพ่อผ่านมาแล้ว
อันนี้มาละมาหลายอยู่เนาะค่ะมาหลายอยู่เนาะมาเป็น มาหลายอยู่เนาะค่ะ
ครับ วันนี้มา
มาหลายคน
มาหลาย
สองคันรถมึง
โอ
โอ
มาเฉพาะ
้
้
สอง
วันนี้
มาสองคันรถจ้า
คันรถ ซึกน่าจะมาช่วงเฮากำลังกินข้าวแล้ววะ
จ้า
แม่นเนาะ
วันนี้
พากันกินข้าวอยู่ครัว
สองคัน
ทางนี้เขาจะเชื่อผู้หญิงน่ะเขาเจ้าไปจำวัดนะเพราะวันนี้เป็นวันพระ
จ้า
พอดีออกจากวัดมาปุ๊บ
อ๋อ
พ่อ เคยได้ยินข่าวว่าไอ้พลมีลานพญานาค
อ๋อเขาเลยจะมา
จ้า
พระเจ้าเคยมาขอโซ่ขออะไรต่างๆอันนั้นเป็นความเชื่อของเขา
ดู อ๋อ
ใช่ค่ะ
จ้า
ค่ะ
เขาจะมาขอ
จ้า
ที่นั่นเขามีนะมีขันบักเบงมีอะไรบูชาแล้วก็ไป เอาเลย
ค่ะ
จ้า
พ่อก็ไม่ว่า
จ้า
แต่ให้พ่อไปคุยกับไอ้พลก่อน พ่อเลยว่าแบบนี้แต่บังเอิญมามันไม่เจอกับเจอแต่อะไรก็บอกไปยัง
ค่ะ จ้า
นะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะโทรมาคุยกับไอ้พลเองเด้อ
อ่ะ จ้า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 นะคะขอบคุณ
จ้า จ้า
ครับ
หลายๆค่ะกับ
ครับ
ตามนั้นละเนาะค่ะ
ครับเอาตามนี้แหละแต่
ค่ะเพิ่นมาเชิญไปบุญพระเวท
ครับมาเชิญไปเที่ยวบุญพระเวท
ค่ะยังอยู่
ค่ะ
จ้า
จ้า
ท่านจะไปในรูปแบบไรแล้วแต่ท่าน
จ้า
จ้าจ้า
ค่ะ
แต่วัตถุประสงค์ที่มาสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งมาเชิญ
จ้
ค่ะ
ไปโซ่ตัว
า
ค่
เรื่องที่สองเรามีวัตถุประสงค์หาเงินอยู่ในลานวัดนั่นแหละจะสร้าง
จ้า
ก็มีขายอะไรสลากออมสลากไอ้จับสลากขายสลากอะไรต่างๆ เป็นผ้าขาวม้าเป็นของจักสานอะไรต่างๆ อันนั้นเป็นวิธีหาเงินและกับบาทสวรรค์ อวยพรอวยหยังไปแค่นั้นแหละ
จ้าจ้า
แต่ทางไอ้มีคนที่พูดภาษากลางอีกคนหนึ่งแต่ท่านไม่รู้ว่าเป็นคนอยู่ที่นี่แหละ ท่านบอกว่า โอ้ไม่ยากหรอกเพราะ
อ๋อมี
ญาติเราญาติธรรมเรามีเยอะ แล้วก็ขอแผ่นิดๆหน่อยๆน้ำใจแค่นี้เงินแค่นี้แกว่า
จ้าจ้า
ได้ผมไม่ว่านะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเป็นพี่เป็นน้องกัน
จ้าแล้วเราบอกเพิ่นสิ
น้ำกินได้เด้อ
จ้า
อันนี้เอามาผู้ใหญ่นี่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็มา
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ผู้ใหญ่บ้านย่านกล้องผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอีดอย
ครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดงอีดอย ผู้ใหญ่กลัว
บ่ต้องย่านดอกจ้า
คนนั้นเป็นสารวัตร
อ๋อค่ะ
คนนั้นเป็นสารวัตรและที่นี่คุณแม่สองคุณแม่ ซึ่งเป็นในผู้ที่อุปถากอยู่ในวัด
อ๋อค่ะ
ที่ช่วยเหลือเจือจุนทางพระสงฆ์พระเจ้า แต่พระอาจารย์นี่เพิ่นเป็นเจ้าอาวาส
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
วัดเทพนิมิตรมันกับดงอีดอยมันติดกัน
อ๋อ
นะครับ มันมีสองวัด แต่เราจะสร้างนี่คือวัดอ้อมแก้วดงอีดอย แต่ครูบานี่เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านเทพนิมิตรมันติดกัน แต่บ้านเดียวกัน มันเป็นคุ้มคล้ายๆกับวัดป่าวัดบ้านนั่นแหละ
อ๋อเป็น
คนเข้าใจแบบนี้นะครับฉะนั้นที่มาวันนี้ก็บ่พ่อลุงพลบ่พ่อป้าแตนกับบ่เป็นหยัง
จ้ะ จ้า
ก็มาพ่อพี่น้องเฮาก็ดีใจเลย
จ้า
เพิ่นก็เดินทางเมื่อวานนี้พอดีเลย
ครับ บ่ได้นัดนะแล้วก็บ่นึกว่าฝันว่าเพิ่นจะไปหั่นนะ
เมื่อวานช่วงบ่ายก็ยังอยู่อยู่เนาะ
เออ
ไปซื้อ
จนค่ำแล้ว
เออไปซื้อกองบวชให้หลานก็ เที่ยงเนาะเที่ยงบ่ายพอดีกลับ
เมื่อวานแกก็อยู่นี่ทั้งวัน
เมื่อวานก็อยู่
ถ้ามามื้อวานนี่ก็พอดี
เออเห็นมาเมื่อวานนะเจอเราอยู่เมื่อวานนะ
ตั้งแต่วันที่มาพบไอ้พลน่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงเมื่อวานนี้ไม่ได้อยู่ งานบุญงานบวช
ได้เดินทางต่อเด้อ
จ้าจ้าจ้าป้า
ครับครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ
เลยนะ ค่ะ
เอาแค่นี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ